สวัสดีครับแชร์ทริคเที่ยวครับผมคลิปนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะครับจะพามากินร้านแจ่วบองนะครับร้านอยู่ตรงอำเภอเมืองนะตรงข้ามกับถนนของ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนะครับผมนี่ฮะไปตรงนี้เลยครับไป โหร้านสวยมากครับแล้วก็เข้ามาเมนูจะเป็นแบบนี้ฮะเป็นอาหารอีสานนะครับผมอาหารไทยอะไรพวกนี้ครับราคาก็ถือว่าโอเคมากๆครับนี่ครับตามนี้เลยฮะแล้วแต่เมนูครับ ที่เราสั่งมาก็จะมีหมูทอดนะครับผมแล้วก็แกงคั่วหอยขมครับนี่ทีเด็ดครับแล้วก็ขอเขาใส่กุ้งให้ด้วยนะฮะ นี่ฮะไปกินกันเลยครับ โอ้โหเป็นไงครับหอยขมเต็มเต็มคำฮะ กินเลยฮะโอ้โห เข้มข้นนะครับถึงเครื่องครับหอยขมเต็มๆฮะแล้วก็เติมข้าวเข้าไปแบบนี้ครับ จะถือว่าแบบ ดีมากฮะ ไปต่อกันที่หมูทอดครับนี่ครับหมูทอดเขาเป็นแบบนี้นะ นี่ครับฉ่ำๆนะฮะ กินเข้าไปแล้วรู้สึกความมันนุ่มครับเค็มกำลังพอดีนะฮะก็กินกับข้าวนี่คืออร่อยเลย ร้านนี้ถือว่าโอเคครับสำหรับใครที่ผ่านมาทางนี้ก็ลองมาแวะกินดูนะครับถือว่าอร่อยครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องจัด travel นะครับสวัสดีครับ